คำถามต่อมาเขาถามว่า โอ้โฮ สวัสดีครับอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์ตขอสอบถามครับผมอ่านงบการเงินหุ้น
ครับ
AOT งงตรงค่าใช้จ่ายมากครับ
งงจริง
แชร์ดีกว่า
น่างง โอ้น่างงครับเบิร์ตน่างง
อ๋อน่างงเลยฮะ
ใช่รายจ่ายมัน <clears throat> เขาไม่เหมือนงบทั่วไปอ่ะ เขาแจกแจงรายละเอียดมาเยอะมากๆอ่ะ เออ
เนี่ย <laughs>
อ่ะ ขยายได้หน่อยโอเค อ่ะมา
ซูมอีก มันเบลอๆนิดนึงนะพอดีความชัดมันเท่านี้
1.45 ไม่เป็นไรชัดละชัดละ
ค่าใช้ ครับ
ใช่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานเนี่ยก็คือพวก payroll อะนะครับ <clears throat> พวกเงินเดือนอะแล้วก็สวัสดิการต่างๆประมาณนี้เนี่ยเขาแยกกันแบบนี้แหละ เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า AOT เนี่ยเขาแยกเป็นแบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานค่าสาธารณูปโภคเขาแบบ breakdown มาเยอะอะเบิร์ดนึกออกปะ ค่าจ้างภายนอก outsource อะไรพวกนี้นะค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาค่าตอบแทนการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุอะไรอย่างเงี้ยปกติหุ้นอื่นเนี่ยจะเป็นต้นทุนเดี๋ยวแป๊บนึงปกติต้นจะเป็นต้นทุนสินค้าต้นทุนการให้บริการค่าจัดการขายและบริหารก็คือ SG&A เป็นต้นอยากรู้มันต่างกันไหมก็คือมันก็ต่างกันแหละนะครับ
อืม
<coughs> คือด้วยความที่ พี่เข้าใจว่าตัว AOT เนี่ย <coughs> เขาก็เป็นเหมือนรัฐวิสาหกิจอะนะครับ มันทำให้เขาก็มีระบบระเบียบของเขาอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น แล้วก็มันก็ <coughs> สามารถที่จะ break down ตัวเลขออกมาได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยตามหมวดหมู่ที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับประมาณนั้น ครับถามว่ามันต่างไหมมันก็ต้องต่างกันแหละ <coughs> แต่ว่า <coughs> ถามว่าการวิเคราะห์เนี่ย วิเคราะห์ต่างกันไหมพี่คิดว่าก็ไม่ได้วิเคราะห์ต่างกันมากนักเบิร์ต
ก็เหมือนต้องไป grouping หมวดให้มันอย่างนั้นใช่ไหม
คือไอ้พวกนี้มันเหมือนเขาไม่ break down อะไรนะ
ก็เหมือนเราต้องไป grouping หมวดให้มันเองอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ไม่จำเป็นเบิร์ตคือถ้าเขาไม่ได้แบ่งเป็น1กับ2แบบเนี้ยพี่ว่ามันก็ไม่ต้องแล้วเบิร์ตเพราะว่ามันคืออย่างงี้ ในต้นทุนสินค้าเนี่ยคือรายจ่ายมี3ตัวหลักๆนะเบิร์ตนะ1คือต้นทุนสินค้าใช่ไหมครับและบริการ2 คือค่าใช้จ่ายการขาย3คือ admin expense ค่าใช้จ่ายบริหาร
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
การแบ่งรายจ่ายเป็น3ตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์เบิร์ต สมมุติครับ สมมุติพนักงาน1คนพนักงานนะมีเงินเดือนเลยนะมีเงินเดือนเลยแต่พนักงานคนเนี้ยเป็นต้นทุนของการบริการเลย
อืม
พนักงานคนนี้เป็นต้นทุนการบริการเลยต้องอยู่ใน cost
อืม
พนักงานอีกคนนึงเงินเดือนเลยเงินเดือนเลยแต่เป็นพนักงานขายต้องอยู่ใน selling expense อีกคนนึงมีเงินเดือนเหมือนกันแต่เป็นพนักงานหลังบ้านต้องอยู่ใน
อืม
admin expense เป็นต้นเห็นไหมมันดูจุดประสงค์
อืม อืม
ดังนั้นเคสนี้ของ AOT มันแยกไม่ได้ มันแยกมาได้อยู่แล้วนึกออกเปล่า เข้าใจที่พี่พูดเปล่าเพราะมันไม่ได้บอกจุดประสงค์มานึกออกเปล่าครับ ดังนั้นวิธีการเนี่ยวิเคราะห์ของหุ้น
อืม
AOT ก็ช่างมัน ลืมไอ้แบบปกติไปลืมไอ้ cost selling expense admin expense ลืมมันไป
อ๋อ อา
ก็วิเคราะห์เป็นก้อนๆไปแค่นั้นเองครับว่าเอ๊ะ ค่าสาธารณูปโภคเนี่ยขึ้นมาจากอะไรค่าไฟไงค่าไฟลดแสดงว่าเดี๋ยวตัวค่าสาธารณูปโภคจะลดใช่ไหม outsource นี่จ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไป break down แต่ละตัวแทนแล้วก็วิเคราะห์แต่ละตัวแทน
อ๋อ
อา
ก็คือมองว่ามันเป็นรายจ่ายแหละแล้วก็จะไปดู
เออ
รายตัวไป
เออ
ว่ามันแนวโน้มมันเป็นยังไงแต่ละตัวสัดส่วนเป็นเท่าไรสมมุติค่าแรง
ใช่ อืม
มีนโยบายปรับเพิ่มมันจะไปกระทบกำไรยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเอ๊ะเราตอนเนี้ย AOT เนี่ยมีพนักงานที่เป็นรายวันเป็นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมก็วิเคราะห์ได้เหมือนกัน
อืม
แค่นั้นเอง
อะ
แต่เจ๋งดีครับ
ระหว่างพี่อ่านเนี่ย ไอ้ข้างบนน่ะผมอ่านข้างล่าง <chuckles> ผมอายุ18ปีศึกษาหุ้นมาแล้ว3ปีตั้งแต่คอร์สฟรีอาจารย์ดูวน4-5รอบได้แล้วครับปีนี้ผมลงทุนปีแรกเพิ่งเปิดพอร์ตเองได้ทำผลตอบแทนได้22%เนี่ยผมสะดุดตรงนี้ตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
ก็
<chuckles> ปีนี้ด้วยนะแต่ก็เข้าใจว่าปีนี้หุ้นถูกลงทุนง่ายแหละครับ อ๋อเหรอฮะเป้าหมายตอบแทน ทบต้นต่อปีคือ 15% ขอบคุณอาจารย์และทุกคนในช่องครับมีโอกาสผมจะอุดหนุนคอร์สอาจารย์รอพอร์ตผมโตก่อน ฮ่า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 หัวใจกล้วยๆนะครับ <chuckles> โอเคก็
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับ feedback ยินดีด้วยนะฮะ แต่ว่า ปีนี้เข้าใจว่า เป็นปีที่ยากสำหรับคนส่วนใหญ่นะ <chuckles>
<chuckles> ใช่ๆถูกต้อง
เออแต่มันเจ๋งตรงเนี้ยตัวเองได้ 22%แล้วบอกเออปีนี้น่าจะง่ายแหละครับเขา
<laughs>
<chuckles> ปีนี้มันหุ้นถูก
<clears throat> คือเดาว่าอย่างงี้
อืม
ถ้า <clears throat> มันก็มีช่วงที่มัน bottom แหละเบิร์ต ถ้าเขาแบบเพิ่งอาจจะเข้าเพิ่งเข้ามาใช่ไหมในจังหวะที่
อาๆ
ราคามันลงมาแล้วไงราคามันลงมาแล้วไงเบิร์ต
อ๋อ อืม
ราคามันลงมาแล้วเนี่ยก็ ประมาณนั้น
เออนึกออกเพราะเขาดูคลิปเราก่อน 5-6รอบอะฮะ <chuckles> ถ้าเริ่มลงทุนตั้งแต่รอบแรกๆเนี่ยอาจจะไปตอนที่มันแพง <chuckles>
ใช่ๆ เรียบร้อยเรียบร้อย <chuckles> ใช่ก็นี่ไงอย่างลูกพี่ใช่ไหมก็40%อะปีนี้
อืม
เห็นไหม
เออๆๆๆ
เออเนี่ยคือมันอยู่ที่ timing ด้วยแหละแต่พี่ว่าเขา timing ได้ดีมากๆนะครับ
อืมๆๆครับ